พระเจ้า นี่ของจริงเลยบ้านดอน เอาสิ สู้ไหมเว้ย สู้ คันนั้นสู้ไหม
โอ้โหทำนี้เหรอเอาไม่ไหวเลย อันนี้กั้นอย่างนี้เอาไว้แล้วก็ทำอย่างนี้
โอ้อันนี้ปลอดภัยครับสันติสุข แต่ผมไม่ปลอดภัยน้ำโผล่ กลางร้านเออเนาะ โลเนอร์เวอร์เวอร์ไปเล่นน้ำไปเร็วเฮ้ยไปเล่นน้ำไปเร็ว สู้ๆไหมกรุงสยาม สู้ แยมเบเกอรี่สู้ไหม สู้อุ้ยเปียก ไปวิทน้ำต่อ